ใครๆก็ สตรีทฟิชชิ่งฮะ วันนี้ก็เลย ชวน อ๊อซ มา street ดู ลองดูว่าเป็นยังไง ของอยู่ในน้ำได้ลองไม่รู้
พอปลามันกัดนี่เหยื่อก็จะลูดมาทางนี้
โดนแล้ว วันนี้อยู่กับอ๊อซ BangkokHooker แล้วก็มาเยี่ยมถึงบ้านผม
โอ้นี่แหละครับบ้านของนักตกปลา
<laughs>
เป็นอย่างนี้นี่เองโอ้
โคตรรกเลยใช่ไหม เดี๋ยววันนี้ชวนอ๊อซไป สตรีทฟิชชิ่ง แต่ว่าบอกออกตัวก่อนนะ ผมไม่เคย สตรีทฟิชชิ่ง
เมื่อกี้ตอนขามาเนี่ยเห็นซอยหนึ่งอ่ะแล้วก็มีคลองที่ดูใช้ได้เลย
คุณว่าดีเหรอ
ผมว่าอุปสรรคมันกำลังดีแล้วความกว้างของคลองกำลังดีเพราะเหมาะที่มีปลาซ่อนได้แต่เราสามารถตีตำแหน่งที่มันซุ่มดักกัดเราได้ไงไปลองดูครับ หลังจากที่ หาทั่วไทยมานานนะครับผมความจริงก็ไปหาในจีนมาด้วยแหละ ตะขอที่เล็กพอที่จะใส่กบของผมเนี่ย เดิมทีผมก็จะใช้ ตะขอเท็กซัส แต่ผมชอบสปริงมากกว่าเพราะว่าการใช้เบ็ดสปริงอ่ะมันได้โอกาสตรงที่ว่า ตำแหน่ง hook set มันดีกว่านะฮะเดี๋ยว ประกอบดูนี่ครับก็คือกบซีซ่าเซเว่นตัวใหม่ ดูนะครับไซส์ยาวแค่7 เซน แล้วมีร่องลึกๆตรงนี้ไว้กันไม่ให้เราติดสวะ ขาก็ มีส่วนให้เตะอย่างนี้นะครับเราจะได้มีฟองตอนเราลากมันกลับมามันจะได้เป็นกบขาเตะอ่ะ เกี่ยวให้ดูครับนี่ก็คือเบ็ดมากุโร่สปริงล็อกนะครับหรือเบ็ดมากุโร่ worm hook ไซส์เบอร์2แล้วเราจะเอามันประกอบกับกบซีซ่าเบอร์7เนี่ยวิธีประกอบง่ายๆครับเนี่ยสปริงนะกบ เอาจมูกมันใส่เข้าไปในสปริงแล้วกดแล้วก็หมุน แค่นั้นแหละฮะ กดแล้วหมุนแล้วพอมันปักเข้าไปในเนื้อนิดนึงเราก็หมุนมันให้สุด จนประมาณสักขนาดนี้ฮะ โอเคประมาณนี้ จากนั้น เราก็เอานี้ จิ้มลงไปอย่างนั้น แค่นั้นแหละเห็นไหมคราวนี้ คมเบ็ดเนี่ยอยู่ซ่อน ในร่องของกบอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วพอเราลากมันผ่านหญ้าเนี่ยตรงนี้ก็จะไม่โดนใช่ไหมแต่พอปลากัดลงไปอ่ะ ปุ๊บ แค่นั้นแหละ ไอ้ช่องที่ใส่สายหน้าเนี่ยก็ค่อนข้างเล็กนะครับสำหรับไอ้ตะขอไซส์นี้ผมก็เลยขอแนะนำใช้เป็นสายหน้าสักแค่ 20-15 ปอนด์ก็พอครับไม่ต้องใหญ่มากเพราะเราก็เล่นแค่ปลาช่อนนะฮะ โอเคไหมใส่เข้าไปอย่างนี้ รัดไว้ ตรงนี้ให้มันลึกให้สุดเลย โอเคประมาณเนี้ย โอเคครับ โอเคครับ ขออธิบายนะครับการกัดส่งวัด ทำไมผมชอบกัดส่งวัดเพราะว่าเราใช้แค่เบ็ดเดียวทำให้เราสามารถตีเข้าไปในสวะในหญ้าได้โดยที่มันไม่เกี่ยวไม่ติดกับอะไรนะครับนั่นคือหนึ่งสาเหตุที่ผมชอบเบ็ดตัวเดียวอีกสาเหตุหนึ่งนะครับก็คือ พอเราวัดปลาด้วยเบ็ดตัวเดียวเนี่ยคือขอให้มันติดอะรับประกันเขาว่าหลุดยากแน่ทฤษฎีของการกัดสวัดเนี่ยมันเป็นยังไง พอปลามันกัดเหยื่อที่มันมีตะขอแค่ข้างเดียวแล้วมันจะกัดเนี่ยฟุ๊บใช่ไหมบางทีแค่โดนขาบางทีก็จะกัดจากข้างหน้าอย่างนี้ แต่เราไม่รู้นะครับว่าตำแหน่งที่ปลามันกัดเนี่ยอยู่ตรงไหนเลยถ้ามันกัดแค่ขาอย่างนี้เราวัดไปเนี่ย ก็ขาดเหลือแต่ลำตัวนะครับถ้ามันกัดอย่างนี้ก็ขาดเหมือนกันเพราะว่ามันจะแค่ฉีกแค่ข้างหน้าแต่ถ้าเราส่งเหยื่อก็คือปลานะครับก็จะกัดอย่างนี้ ครั้งที่หนึ่งอาจจะกัดโดนแค่ขาหรือไม่โดนแค่หน้าไม่สำคัญนะครับแต่จังหวะที่มันหันลงไปอ่ะมันคว้าเหยื่อแล้วปลามันหันลงไปสมมตินี่เป็นหัวปลาช่อนหรือปลาชะโดแล้วมันหันลงไปครับมันก็จะดูดเข้าไปรอบที่สอง อย่างนี้ แต่พอดูดเข้าไปเนี่ยเราก็ยังวัดไม่ได้เราต้องรอให้มันตึงก่อนนะครับก็เลยเราต้องกรอให้สายมันตึงเพราะว่าสมมตินี่เป็นข้างในปากปลานะครับ แล้วปลามันดูดเหยื่อเข้าไปเนี่ย แล้วพอปลามันกินเหยื่อเนี่ยมันจะดูดเข้าไปเหมือนกับคล้ายๆกับเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยมันจะดูดทุกอย่างเข้าไป เลยมันจะดูดสายก็อาจจะพับอย่างนี้มั่งบางทีก็จะพับอย่างนี้มั่งนะครับเลยถ้าเราวัด ตอนที่สายยังไม่ตึงเนี่ยมันจะเกิด ขึ้นอย่างนี้ไอ้สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเราจะวัดมันแล้วสายก็จะตึง แล้วมันก็จะพลิกออกมา มันก็จะพลิกออกมาเนี่ยแล้วพอมันพลิกออกมาเนี่ยหลายครั้งที่เราวัดปลาอย่างเงี้ยเราจะวัดเราเห็นปลาลอยขึ้นฟ้า แต่เบ็ดไม่ฝัง เลยทำให้เบ็ดฝัง ง่ายมากครับ กัดส่งวัดแค่นั้นแหละพอปลามันกัดเนี่ยสมมติว่ามันกัดเบี้ยวอย่างนี้โอเคทำไงให้มันตรงนะปลามันกัดหาง หมุนตัวลงไป ดูดมันอีกทีหนึ่งฟุบอย่างนี้ ทำยังไงให้เบ็ดมันติดปากมันเห็นไหม ง่ายๆครับเรากรอให้มันตึงก็คือกัดส่งเหยื่อแล้วกรอให้ตึงแล้วส่งประมาณสัก 1-2 วิแล้วค่อยกรอครับแล้วพอกรอให้ตึงเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นในปากปลานะครับสมมตินี่มันไม่ตรงนะเรากรอให้มันตึงก่อนใช่ไหมกรอให้มันตึงนะดูนะครับตะขอมันจะหมุน ไปทางนี้แล้วคมเบ็ดเนี่ยก็จะเข้าขอบปากปลาปึ๊ก อย่างนี้ทุกครั้งเลยครับ เลยพอเรากัดแล้วส่งเนี่ยขั้นต่อไปก็คือกรอให้ตึงแล้วค่อยวัดเบ็ดดูอย่างแกรี่ยามาโมโตะครับพอเขากรอให้ตึงนี่เขาแค่ยกเบาๆเลยครับมันไม่ต้องวัดแรงครับเพราะพอเรามีเบ็ดเดียวเข้าไปในขอบปากปลาเนี่ยขอให้เบ็ดคมพอและเทคนิคคุณเนียนพอเนี่ยรับประกัน ติดแน่นอน
เลือกใช้เป็นหางกลับเพราะมันเป็นเหยื่อที่เกิด action ง่ายที่สุด แล้วก็ระยะทำไม่ค่อยมีมากนะครับ ไม่สามารถทำระยะในการหวดเหยื่อได้มากนัก อย่างนี้แหละครับสตรีท
เทคนิคเรียกว่าการ pitching นะครับก็คือเราจับเหยื่อเนี่ยเราชี้คันไปตำแหน่งที่เราอยากจะให้มันตี เทคนิคนี้เนี่ยเหมาะกับ สภาวะที่เรามีแบบต้นไม้หรือสายไฟฟ้าอะไรที่ทำให้เราตี overhang ไม่ค่อยแม่นนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยเรามีอุปสรรคเต็มไปหมดเลยใช่ไหมตรงนี้เรามีกิ่งไม้ข้างบนก็กิ่งไม้ตรงนี้ก็กิ่งไม้แต่สมมติว่าผมอยากตีเข้าไปหลุมนั้นนะสมมติว่าตรงนั้นไอ้ที่รกๆที่เราเห็นอยู่ที่ปลายคันผมชี้ ตรงนั้นดูเหมือนว่าน่าจะมีปลาช่อนซ่อนอยู่ใช่ไหมแม่ดูแล้วมีปลาขึ้นทันทีเลยพูดถึงก็มีปั๊บใช่ไหม เลยทำยังไงถึงให้ตีกบเข้าไปในหมายนั้นได้ง่ายๆครับ ท่า pitch นี่ก็คือจับเหยื่อนั่นผมก็จับที่ปลายเท้ามันแล้วก็ จะปล่อยจากตรงนี้แล้วก็ยกคันแค่นั้นปล่อยแล้วยกคันปล่อยใช่ไหมปล่อยให้มันแกว่งแล้วยกไปเรื่อยๆใช่ไหม เห็นไหมแค่นี้ก็เข้าหมายแล้ว แล้วก็เคาะมันออกมา
โอ้โหเนี่ยจิบเนี่ยช่อนจิบแน่ๆเลย บุ๊บเนี่ยช่อนแน่ๆเลย
ผมกำลังตีกวาดอยู่ครับก็คือทีละคืบทีละคืบ
เช็ค นี่อ๊อซนี่จะขยี้เก่งมาก อ๊อซโดยปกติเรา street เนี่ยอ๊อซไป street แถวไหนอ่ะ
ไปทั่วฮะแต่ถ้าง่ายสุดสำหรับผมนะเพราะผมบ้านผมอยู่ฝั่งราชดำริไง
อือฮึ อืม
เลยจากตรงนั้นผมออกพุทธมณฑลง่ายกว่า
อ๋อฝั่งนู้น
มาทางนี้คือแบบต้องทะลุเมืองมาเลย
อ๋อนี่ผ่ากลางเมืองมาบ้านผม
ผ่ากลางเมืองมาเลย แต่ถ้าไปจาก ถ้าผมขึ้น สาทร
อือฮึ
ข้ามสะพานตากสินไปจากนั้นก็ง่ายแล้ว
อืม ทีนี้คุณก็ไป street ฝั่งธนได้ เอาละเนี่ยก็ต้องใช้สมาธิแล้วตรงนี้ กี้มันขึ้นจิตตรงนี้ ว่ามันมีลักษณะของ ปลาช่อนชัดๆอ่ะ ผมก็ไปยืน ยั่วแถวๆกระดี่คิดว่าตรงไหนมีเหยื่อตรงนั้นน่าจะมีปลาไล่ เดี๋ยวให้อ๊อซขยี้ตรงนี้สักพักก่อน
เดี๋ยวนะจิบอีกละ
แม่ นึกว่าจะขยี้แรงปะโทมันจิบก็ทนไม่ได้เหมือนกันล่ะ
ต้องปล่อย
เออฮะ
ไปตามอารมณ์เหมือนนะ
โอเคตามอารมณ์เดี๋ยวผมเดินไปดูข้างในก่อน
ครับผมกวาดต่อ
โดนแล้ว
นี่ไงครับ โอ้เมื่อกี้เหยื่อตกน้ำกัดปุ๊บเลยอ่ะ อุ้ยนี่ไง นี่ไงครับ โหเมื่อกี้เหยื่อตกน้ำกัดปุ๊บเลยอ่ะ ไม่มีโอกาสส่งเลยครับ
ไม่ใช่กัดส่งวัดแล้ว
นี่กัดวัดเลยครับไอ้นี่ปลามันวัดให้ครับ
กัด
นี่ครับผม
โอ้ ยไม่ต้องใหญ่
ไม่ต้องใหญ่ครับซีซ่า7 เซนนี่ครับผมหมอดู
เฮ้ยซีซ่าคุณเล็กลงเหรอ
นี่
มันเคยใหญ่กว่านี้ใช่ไหม
สินค้าตัวใหม่ครับซีซ่า นี่คือซีซ่า7 เซนครับก็คือเล็กแค่นี้เพื่อตีปลาช่อนไซส์แค่นี้ครับดูครับ
สนุกได้ทุกพื้นที่อ่ะ
มันไหม ครับผมสนุกได้ทุกพื้นที่คือที่ผมคิดไอเดียนี้ก็คือ เราอยู่กรุงเทพโอกาสที่เราได้ไปตกปลาน้อยมากใช่ไหมแต่พอเรามีกบเล็กๆเงี้ยเราแค่ออกไปชานเมืองแล้วก็มีที่ให้ตกปลาครับนี่ครับเดี๋ยวขอถ่ายภาพนิ่งแล้วปล่อยกันเลยนะ
เออ อืม
รอดแล้ว <laughs> นี่ครับก็ข้อดีของการใช้ตะขอสปริงล็อกนะครับดูครับ พอปลามันกัดนี่เหยื่อก็จะลูดมาทางนี้ เราก็อยู่ต่ออย่างเงี้ยครับเราก็ยังมีสภาพเหยื่อยังโอเคเห็นไหม รอยฟันเนี่ยก็น้อยมากครับเพราะว่าพอเราใช้เหยื่อสปริงเนี่ยมันก็จะ กบจะลูดมาอย่างนี้ตะขอก็อยู่ที่ปากมัน perfect ทุกครั้งรักตกปลา ตกแล้วปล่อย ตัวแล้วได้ตัวแล้ว นี่ครับก็ความสุขของคนที่ทำเหยื่อปลอมนะครับการออกมาทำคลิปแล้วก็เราอ่านสภาพหมายแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปตีเหยื่อที่เราทำมาแล้วก็ได้ปลาด้วย นี่แหละคือความสุขที่แท้จริงโอเคไปหาปลาต่อ
เหมือนลุงโดนเชือดยังไงไม่รู้
<laughs> น้องๆอย่าลืมนะครับ หมายธรรมชาติเนี่ยต้องก็บ้านเราเองเนี่ยแหละประเทศไทยอ่ะก็เป็นบ้านของคุณเหมือนกัน ตกปลาเสร็จถ้าเห็นขยะแล้วก็ควรจะเก็บนะถึงจะไม่ใช่ของคุณก็ตามแต่ นี่ก็บ้านเราทุกคนใช่ไหม รักตกปลารักตกปลาตกปลาปลอนปลาไปเก็บขยะดีกว่า
ก็ไม่ใช่แค่ไม่ทิ้งเก็บด้วย
โอเคเต็มกำมือนี่ก็พอนี้ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวไม่มี จับไม่พอแล้วลืมเอาถุงมือครับลืมเอาถุงมาครับ <laughs> ถุงมือลืมเอาถุงมา